นางอ๋อนางได้ฉายาว่าเป็นเทพธิดาไส้ย่าง
ฮะ
เพราะพี่ไม่รู้ว่านางชอบกินไหมแต่ว่ามันเป็นช่วงหนึ่งที่นางได้พักจากการทำงานเนาะก็ไปหาของกินร้านข้างทางแล้วมันมีร้านหนึ่งเป็นร้านไส้ย่างซึ่งมันเป็นช่วงเช้ามากที่แบบคนยังไม่เดินร้านก็เพิ่งเปิดนางก็เลยตัดสินใจกิน
อา โอ
และทีเนี้ยสิ่งที่นางกินก็คือก็กินไส้ย่างปกติ
้ อา
แล้วการกินของนางความ enjoy กับการกินอ่ะมันทำให้คนที่ดูรายการนั้นน่ะ
อืม มันอยากกิน
มันอยากกินแล้วมันรู้สึกว่ามันอร่อยแล้วการที่กินของเขาไม่ใช่แค่กินไส้ย่างธรรมดาเขาเอาข้าวผัดลงมาในกระทะแล้วก็เหมือนแบบเอาช้อนอะบี้บี้บี้
เออ
แล้วก็เอาไส้ย่างลงไปผัดอีกรอบนึง
แล้วก็กินเป็นช้อนใหญ่ๆใช่ปะ
ใช่ ใช่เอ้ยกลืนน้ำลายแล้วดิ
เออ อันนี้
<laughs> แล้วประเด็นคือรายการเนี้ยมัน on ตอนกลางคืน
เออ
เออแล้วคนที่นู่นเขาก็เลยลงแดงตายไงว่าอยากกิน
อยากกิน
แล้วกลายเป็นว่าร้านนั้นอ่ะเช้าวันต่อมาร้านนั้นอ่ะออเดอร์คือเยอะมากเออทุกคนก็เลยบอกว่าเนี่ยอยากกินอยากกินอะไรอย่างเงี้ยตามมาจากฮวาซารายการนี้นะอะไรอย่างเงี้ยนางก็เลยได้เป็นแบบนิยามว่าเทพธิดาไส้ย่าง
เออ